วันนี้นะครับผมจะให้เงินกับทีมงานกูแซบคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไปซื้อหูฟังที่ตัวเองอยากได้ที่ร้าน สี่สองห้า Audio แต่ก่อนจะได้หูฟังกันเนี่ยนะครับต้องมาเล่นเกมเสี่ยงโชคกันสักเล็กน้อยนะครับว่าใครจะดวงดีได้รุ่นแพงๆใครจะดวงแย่ได้งบน้อยๆมารอดูกันเลยครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเราเนี่ยนะครับได้ปั่นวงล้อเสี่ยงโชคกันนะครับในนี้มีเงินอยู่ทั้งหมดประมาณเกือบ สามหมื่น บาทหรืออาจจะเกินกว่านั้นเพราะว่าสูงสุดรางวัลคือ หนึ่งหมื่น บาทปั่นได้เท่าไหร่เอาไปซื้อหูฟังกันที่ร้าน สี่สองห้า Audio นะครับมาร์คกด
ครับ
เฮ้ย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  ยัดเค มาได้ เจ็ดพันครับสุดยอด เฮ้ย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 
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ยบ้าไปแล้ว
สามพัน
กดเลยพี่กดเลย เย้
ต้องกดตรงนี้
เขาชอบกดอะไรนุ่มๆอะ
โอ้ยเกือบได้กันล้าน
เราดูเราดูเราดู
ดวงไม่ค่อยมีช่วงนี้
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
เฮ้ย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  โอ้
นั่นไงดวงไม่ค่อยมีช่วงนี้
ห้าร้อยกดไปเลยพี่
แน่
นอกจากหล่อแล้วก็เอาหาด้วย ห้าร้อยไป
เฮ้ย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 เจ็ด
อ่ะโอเคตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านสี่สองห้าดีกรีแล้วเอ้ยอย่าไปบังโลโก้ร้านเขาสิโธ่คุณ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านสี่สองห้าดีกรีแล้วนะครับวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์
ครับผม
คนยังไม่ได้เยอะมากนะครับเราก็เลยสามารถจะมาถ่ายคลิปเล่นกันได้นะครับ
ใช่ครับ
ที่อยู่นี้มีใครได้ราคาเท่าไหร่บ้าง
ผมได้ เจ็ดพัน ครับ
ห้าพันครับ
ห้าพัน
สามพัน ครับ
สามพัน เดี๋ยวไปลองเลือกหูฟังกันดูแล้วกันนะครับซึ่งที่ร้านสี่สองห้าดีกรีเนี่ยเขามีทั้งหูฟังที่เป็นแบบมีสาย
ครับ
นะครับหูฟังที่เป็นบลูทูธแล้วก็หูฟังแบบ full size รวมถึงลำโพงบลูทูธนะครับหรือว่าบางคนชอบปาร์ตี้อะไรเงี้ยครับก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับแล้วก็บางทีการที่เราซื้อหูฟังเนี่ยปัญหาหลักๆเลยนะก็คือมัน
มันไม่ได้ test เอง
เออไม่ได้ test เองด้วยมือถือที่คุณใช้อีกอะไรอีกวันนี้ก็เลยพาทีมงานมาเลือกแบบที่คนทั่วไปต้องการเลือกจริงๆเลยก็คือมาลองฟังเองใช้เอง match กับมือถือของตัวเองชอบตัวไหนเอากลับบ้านถ้าตัวไหนไม่มีที่ร้านสี่สองห้าดีกรีเนี่ยนะครับเขาก็จะมีบริการส่งกลับไปที่บ้านเราด้วย
ครับ
นะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพนะฟรีถ้างบถึง
ครับ
ในระหว่างที่รอทีมงานเข้าไปลองฟังหูฟังเนี่ยผมก็จะมาติดฟิล์มใหม่เพราะว่าหน้าจอเพิ่งแตกไปนะครับ
ครับผม
เดินเข้ามาในร้านเนี่ยนะครับมันจะมีห้องอยู่ห้องนึงเลยเว้ยตรงนี้นะครับเป็นห้องแห่งความลับต้องไล่มนต์ก่อนเคยดู
ครับ
Hogwarts Legacy ป่ะ
เอ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
อ่าไล่มนต์ยังไงไล่มนต์ยังไง
ลูมอส เอาเปิดไฟก่อนแล้ว
ลูมอสเปิดไฟโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามาในนี้เนี่ยครับก็จะมีหูฟังที่ผมบอกไปเนาะก็จะมีหูฟังบลูทูธที่มันเป็นแบบพวกอันเล็กๆ in-ear earbud ที่เราใช้งานกันอยู่ทั่วๆไปนะครับก็จะมีให้ลองฟังอยู่เกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นหูฟังแบบ full size ละนะครับช่วงนี้หูฟัง full size กำลังมาแรงนะ
ใช่
Edifier Audio Technica Bang and Olufsen นะครับเยอะแยะมากมายแล้วก็ฝั่งอีกอันหนึ่งที่แบบเราไม่ค่อยเจอกันก็คือนู่นฝั่งของลำโพงบลูทูธนะครับช่วงนี้สงกรานต์อ่า มาฮาวมาฮาว
มา
แต่ที่มาฮาวแท้นะฮะ
ครับ
ไม่ได้มีบลูทูธ ready to pair ไม่มีไม่มีที่นี่ของแท้ของแท้เดี๋ยวจะลองให้ทีมงานลองฟังกันดูแล้วกันนะครับแล้วก็เขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งเห็นไหมไม่ใช่ไก่กาลาเล่คุณ
เออ
เขาดราก้อนบอลแน่ถ้าเกิดว่าในระหว่างที่ฟังอยู่แล้วเนี่ยแบตมันใกล้หมดหรืออะไรอย่างงี้นะมีที่ชาร์จให้ด้วยเห็นไหมคุณที่โคตรใส่ใจอ่ะ
ใช่
คุณแวะมาเยี่ยวก็ยังดีไม่ใช่
ไม่
คุณแวะมาเสียบชาร์จก็ได้
ครับผม
เออนี่เห็นไหมเห็นไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณขาดอุปกรณ์อะไรในการเชื่อมต่อครับสามารถที่จะร้องขอกับพนักงานเขาได้เลย
ครับ
อย่างเช่นเฮ้ยพี่ผมไม่มีสายมาวันนี้
อ่า
เขาก็จะจัดแจงให้ในระหว่างที่ทีมงานเรากำลังเดินมั่วซั่วอยู่ข้างในนะครับจริงแล้วพี่เขามีเหมือนกับผู้ช่วยในการเลือกหูฟังด้วยนะครับพี่อะไรครับผม
ชื่ออาร์มครับผม
โอ้พี่อาร์มไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะรายการทีวีนะ คุณอาร์มก็จะทำหน้าที่เหมือนกับ
เป็นดูแลในส่วน Audio สี่สองห้า
ครับ
Audio ก็ว่าลูกค้าอ่าอยากได้หูฟังแบบไหนความต้องการใช้งานแบบไหนเราก็จะดูแลให้
อ๋อก็คือเหมือนกับพี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้
อ่าครับ
เกิดมาพี่คาบหูฟังออกมาแฮ่
แฮ่
แล้วอย่างนี้พี่ผมมีคำถามนิดนึงคือหูฟังเนี่ยมันมีหลายตัวมากเขาแบบสมมุติว่าผมมาลองฟังเสร็จปุ๊บอะแล้วผมจะฟังอันถัดไปอย่างเงี้ยมันจะมี limit ในการจำกัดไหมว่าผมจะลองได้กี่อัน
ไม่มี limit ครับ
ไม่มี limit
ลูกค้าสามารถฟังได้ทุกตัวครับลองได้ทุกรุ่นเลย
แล้วมันจะมีแบตอยู่ทุกอันไหมพี่ในนี้
มีอยู่ทุกอันนะเราจะชาร์จไว้ให้เต็มทุกตัว
เหมือนกับอุ่นใจละโอเคพี่เขาแนะนำได้
แนะนำ
นะครับให้ความช่วยเหลือได้แล้วก็หูฟังที่เรามาใช้เนี่ยก็จะมีแบตอยู่แล้ว
ใช่
นะครับสามารถที่จะมาเปิดแล้วก็ pairing ได้เลย
ได้เลย
อันนี้คือเรากลับบ้านได้เลยไหมหรือไม่ได้
ไม่ได้ครับอันนี้
ให้ให้ได้อยู่แค่ในห้องนี้
ให้อยู่แค่ในห้องนี้พอ
ให้ทุกอย่างจบในห้องเรา <laughs> สโลแกนชาวทวิตเตอร์นะครับให้จบที่ห้องเรา
ครับ
อ่าโอเคได้เดี๋ยวฝากพี่อาร์มดูแลทีมงานของครูแซบด้วยแล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีทีมงาน สี่สองห้า Audio หลายๆท่านนะครับที่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาจะมาให้ความช่วยเหลือแล้วกันเนาะกับทีมงานครูแซบได้ลองเลือกหูฟังตามงบประมาณของตัวเอง
ได้
ครับโอเคได้ ทีนี้ในระหว่างที่เรากำลังรอทีมงานเราเลือกหูฟังอยู่นะครับพอดีผมเพิ่งทำจอแตกนะครับแล้วก็ฟิล์มก็ไม่มีไม่ได้คอนเทนต์แตกจริงแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนก็เลยอ่ะโอเคไหนๆทีมงานก็มาลองหูฟังแล้วแล้วแม่งลองนานเราก็เลยมาหาฟิล์มกันแล้วก็พี่บอกว่ามีมีฟิล์มอยู่ตัวนึงที่น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่วีที่ร้านเดี๋ยวให้พี่วีลอง
คือ ปกติถ้าเป็นซัมซุงก็จะเป็นโซนนี้ครับคือซัมซุงอ่ะมันจะมีพวกกระจก ยู วี ก่อนก็จะเป็นพวกที่ต้องใช้กาว ยู วี ติดแล้วก็จะมีแบบพวกที่เป็นฟิล์ม ที พี ยู นะครับอันนี้จริงๆติดเองได้แล้วก็หลังๆมันจะมีตัวไฮบริดมาด้วยมันจะเป็น ที พี ยู ที่อบกับ ยู วี ได้แล้วมันแข็งขึ้น
อันนี้ผมไม่เคยใช้อันนี้ผมผมไม่เคยใช้
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาลองกันว่าเออฟิล์มเป็นยังไงที่ร้าน สี่สองห้า ดีกรีมียี่ห้อไหนบ้างครับพี่วี
อ๋อจริงๆของเราจริงๆมีของโดมกลาสไฮชิลเพนเซอร์อาราลี่นะครับริงกี้โฟกัสประมาณนี้
โดมกลาส เอาง่ายว่ายี่ห้อ top ๆของตลาดมีหมดเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ถูกสุดส่วนใหญ่จะเป็นฟิล์ม ที พี ยู ครับประมาณ สี่ห้าร้อย
สี่ห้าร้อยก็ติดได้เวลาผมไปติดที่ห้างผมต้องคอยลุ้นว่าแบบพนักงานเขาจะเก่งหรือเปล่าแต่ที่เนี่ยวางปุ๊บปั๊บประมาณสิบนาทีนะผมติด ยู วี เสร็จงานเนี้ยบปิ๊บเลยนะครับมีการแปะปิดรอยปิดอะไรให้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูเคสอีกสักนิดนึงดีกว่าเพราะว่าเราชอบเปลี่ยนเคสอยู่แล้ว อ่ะโอเคเป็นไงบ้างตะกี้ได้ลองไปยัง
ลองแล้วครับ
คือคนที่งบเยอะสุดครับลองไปแค่สองตัวแล้วคือทั้งร้านอ่ะแม่งมีเป็นร้อยอ่ะลองตัวไหนไปบ้างลองตัวไหนไปบ้าง
มี Devialet Gemini ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ Beats Fit
มาก็ลองไปสองตัว
ครับ
จากทั้งหมดในร้านประมาณเกือบแสนตัว <laughs> เก่งมากลูก
ครับ
ภูมิใจจริงๆ ที่ <laughs> ได้เลือกมาร์คเข้ามา
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูไปดูพวกข้างหลังกันว่าเขาเลือกตัวไหนกันบ้างแบบแบบได้ลองตัวไหนไปบ้างอ่ะแบงค์ถือไว้ถือไว้ถือไว้สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับคนดู
โอเคเกมจ๋า
สวัสดีครับ
เกมจ๋าได้ลองตัวไหนไปบ้าง
ลองของ เจ บี แอล แล้วก็ Edifier ตัวนี้แล้วก็ของ Jabra
Jabra เอาทำไมปกติไอ้สองตัวนั้นของแบงค์มันเป็นตัว full size นี่
ใช่
แล้ว
แล้ว
รู้สึกว่าอยากลอง in-ear หน่อย
อยากลองฉีกหน่อย
อ่า
อยากลองว่าแบบเวลาใส่จริงๆเนี่ยมันมัน feel ต่างกันหรือเปล่า
ตัว Edifier กับ เจ บี แอล ล่ะ feel ต่างกันไหม
อ่าเบสมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อย
แล้วการเล่นเกมของเราล่ะ
การเล่นเกมจริงๆพวกค่าความ delay อะไรมันก็ไม่ต่างกันเยอะมันมันแทบจะแยกกันไม่ออกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแล้วแต่ความชอบว่าเราชอบสไตล์การเล่นแบบไหน
ครับเจ๊เคจบดีว่ะ จบดารามาเนี่ยอ่ะตัดไป
คิดถึงคนต่อไป ยิ่งพูดไม่ค่อยจะเก่งด้วย
ตัดกลับไปนะฮะจำได้ว่าของมาร์คงบเยอะสุดใช่ไหมเลือกแค่สองอันอันนี้ <laughs> งบน้อยสุดที่มาในหน้าตรงนี้กี่กี่ตัวครับที่ได้ลองฟังไป
สี่ตัวครับ
สี่ตัวมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มี Audio Technica หมดเลย
เออ
หมดเลยอันนี้เป็น สี่สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ หกสิบ เอ็กซ์ แล้วก็ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ ครับ
โอ้คือไล่เลย
ส่วนตัวนี้ก็
เอส คิว วัน
ครับผม
ทำไมทำไมถึงหยิบมาตัวนั้นเอออยากรู้มากเลย
สงสัยเฉยๆ
สงสัยเฉยๆคืออย่างนี้ครับไม่จำเป็นว่าต้องอยากซื้อก็ได้นะเพราะว่าของมันมีให้ลองไงคุณจะลองตัวไหนก็ได้เนี่ยสงสัยก็ไปหยิบมาไอ้แบงก์ก็เฮ้ยเฮีย full size บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ไปลองแบบ in-ear มาลองดูก็ได้เงี้ยนี่คือฝั่ง Audio Technica ล้วนเลยนะครับไม่เลือกยี่ห้ออื่นเลย Audio Technica เข้าได้นะครับ
จะเป็นโซนนี้ เอส ยี่สิบสาม Ultra วางคู่กับยี่สิบสอง
ผมอะใช้ ยู เอ จี อยู่จากร้าน สี่สองห้า ดีกรีแล้วก็มีอยู่มีอยู่ยี่ห้อหนึ่งครับพี่วีที่แบบผมอะเคยใช้เมื่อก่อนตอนที่เขายังไม่ได้เข้ามาขายในไทยอย่างเป็นทางการผมสั่งจากนอกมายี่ห้อนี่เลย
อ๋อเบอร์ก้าเหรอ
ใช่
อ๋อซื้อจากเว็บนอกมาใช้เมื่อก่อนโอ้
ผมใช้ตอนน่าจะสมัยโน้ตสักตัวหนึ่งนี่แหละ
ครับ
ใช่แต่ว่าของผมตอนที่ใช้เนี่ยเป็นสีฟ้า
อ่า
อ่าคือผมชอบเขาเพราะว่ามันจะมีความแบบเหมือนเหมือนหินอ่อนเหมือนเหมือนสีที่มันสาดไปกับพื้นอ่ะแล้วมันมีความเป็น artist สูงมากมีอันไหนแปลกๆให้ได้ลองอีกไหมพี่วี
แปลกๆเหรอครับหลังๆอ่ะลูกค้าชอบมาดูสเปคกันเพราะสเปคอ่ะมันมี grip แบรนด์นี้จริงๆที่อเมริกาดังมากแล้ว grip มันคือจับแล้วแบบจะถนัดมือบ้าง
อุ้ยอุ้ยน้ำหนักไม่เยอะนะ
ใช่
น้ำหนักไม่เยอะน้ำหนักไม่เยอะ
งานเขาดีด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าเราเอามือถือมาสมมติว่าเรามาหน้าร้านเราก็มาลองได้เลยปะ
ลองใส่ได้เลยครับก็เดี๋ยวผมถอดกระดาษให้อันนี้
สังเกตสังเกตกระดาษสังเกตกระดาษ
มันโดนถอดบ่อยอะไรเงี้ย
แล้วก็ลองใส่ได้เลย
ใช่
บางคนเขาติดฟิล์มมาเขากลัวว่าแบบเดี๋ยวสั่งซื้อเคสออนไลน์ไป
จะได้ดูเลยว่าดันไม่ดัน
เออเฮ้ยอันนี้จับแล้วเข้ามือดีว่ะ
ใช่
เป็นยางที่แบบได้รับสองดาวจากร้านด้วย
ให้การกระแทกเลเวลสอง
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนซุ่มซ่ามอย่างผมนะครับคุณมาดูหาเลยนะไม่สองก็สามหาเอา
ถูกครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสองเนี่ยก็โคตรเหลือเฟือแล้ว
สองดาวถ้าผม test เองจะนับตั้งแต่สองเมตรขึ้นไป
สองเมตรขึ้นไป
เมตรขึ้นไป
ถ้าสามดาวคือ
ถ้าสามดาวจริงๆห้าเมตรแต่ว่าต้องเป็น test เองนะไม่ไม่ได้ยึดตามแบรนด์เคลมต้องเคยไป test สะพานลอยโยนข้ามตึกถ้ารอดได้ถึงจะได้สามดาว
สามดาวนี่คือยากมาก
ยากมาก
มิชลินว่ายากแล้วดาวสี่สองห้าดีกรีเขายากกว่านะครับผมเห็นพี่วีถ่ายลงถ่ายลงในหน้าเพจสี่สองห้า
จริง
แล้วผมกำลังงงอยู่ว่าเฮ้ยที่คนมันฮิตกันได้ยังไงวะคือทรงมันแบบสมมติว่ามือถือคุณเป็นทรงอะไรก็ไม่รู้อะอย่างผมเป็นทรงเหลี่ยมเนี่ยครับมันก็จะกลายมาเป็นทรงแบบหยดน้ำเนาะ
เขาแบรนด์เขาเรียกว่าทรง peanut เหมือนทรงถั่วใช่
แล้วมันมันให้ feeling ยังไงครับผมไม่เคยใช้นี่สารภาพบาปเลยไม่เคยใช้
อันนี้ผมใช้เองอยู่กำลังลอง <laughs> ไม่ได้เตรียมนะ
โคตรน่ารัก
เออใช้จริงคือจริงๆแบรนด์เนี่ยเขาเล่นตลาดญี่ปุ่นแล้วเขาบอกว่ามือคนเอเชียมันเล็กเวลาจับโทรศัพท์มันยากถ้าเกิดมันเป็นเครื่อง iPhone สี่ มันทรงเหมือน iPhone สิบสอง ครับมันเป็นขอบขอบมันถือมันจะแข็งเขาก็เลยทำให้มันตรงกับ ergonomic คือโค้งเวลาถือมันเหมือนพวกด้ามร่มอ่ะทำส่วนโค้งสังเกตว่าขอบด้านอ่ะเขาเก็บมนโค้งตลอดเพราะเขาต้องการให้สัมผัสเวลาถือมันนิ่มแล้วแบบสบายมือคนญี่ปุ่นชอบมาก
ทำไมเราถึงเลือกตัวนี้ในงบที่เรามีอยู่คือ เจ็ดพัน บาท
คือตัวเนี้ยมันใส่ออกกำลังกายมันจะไม่ค่อยสบายแต่ว่าด้วยเนื้อเสียงมันมันตึบอ่ะมันแน่นมากแบบเวลาเราออก
เราชอบเราชอบตึบๆแน่นๆ
ใช่ใช่ชอบแน่นๆ
แม่เบิ่มเบิ่ม <laughs> มึงพูดถึงอะไรเนี่ย
เสียงเบสครับ
ถ้าเขาจะซื้อรุ่นนี้ไปออกกำลังกายพี่คิดว่าเหมาะไหม
จริงๆก็พอพอใส่ได้ครับผมจริงๆแบบจริงๆเขาไม่ได้แบบออกแบบมาให้เฮ้ยออกกำลังกายจ๋าขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็น in-ear อยู่แล้วมันมีความแน่นอยู่แล้วในตัวอยู่แล้วครับผมจริงๆตอนแรกที่ออกตัวในตอนนี้ออกมาตอนแรกๆเลยครับผมมันราคาหมื่นกว่าบาท
เฮ้ย
อ่าแล้วตอนนี้มันลงมาเหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ
คุ้มเลย
ใช่ครับแล้วก็ได้แบรนด์นะครับ Devialet คือแบบแบรนด์จากฝรั่งเศสครับผม
บรองบรองจุ สรุปแล้วแบงค์เลือกตัวไหนครับ
โอ้ยกล้องชัดมาก
ยัง อะไรเนี่ยเราอ่ะฉีกฉีกทุกงานเลยเรา
ชอบตัวไหนอ่ะจริงๆอ่ะถ้าชอบสุดตอนนี้นะน่าจะเป็น Edifier ดับเบิลยู เอช เก้าห้าศูนย์ว่าแต่ว่ามันเกินงบไปค่อนข้างเยอะก็เลยแบบต้องตัดใจ
หรอ จริงเหรอเกินงบไปเท่าไหร่
โอ้โหเกือบ สองพัน
เออตัดใจดีแล้ว <laughs> ดีแล้ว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 นี่นี่ต้องถามผู้เชี่ยวชาญนะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้เชิญครับเชิญแหมเชิญยากเหลือเกินท่านประธาน ถ้างบประมาณ ห้าพัน แล้วแบบว่าโอเคอยากได้ full size อย่างเงี้ยพี่พอจะมีตัวอื่นแนะนำไหมครับ
เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ บี ที สอง อีกตัวหนึ่ง
ได้ลองยังไหมตัวนี้ลองยัง
เป็นเป็นบลูทูธครับด้วยครับตัวนี้ บี ที สอง
บลูทูธเหรอ
เก้าสิบใช่ครับตัวนี้บลูทูธได้
แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นสายแบบทำเพลง
สายทำอ่าเป็นมอนิเตอร์หน่อยๆครับผม
แต่ว่าของเราคือเลือกเฉพาะเล่นเกมไง
อ๋อ
จริงถ้าเกิดในงบ ห้าพัน แล้วเป็นเอาแบบ full size ด้วยครับผมจริงๆผมเชียร์ว่าเหยียบไปอีกอ่ะแล้วไป เก้าห้าศูนย์ เลยฟีเจอร์ครบกว่า
แล้วถ้าเป็นแบบ in-ear ล่ะพี่แบบหูฟัง in-ear เงี้ยเพราะว่าเขาเองก็โอเค in-ear ก็ก็พอยอมรับได้
ครับผม
ห้าพัน มีตัวไหนแนะนำ
โอ้เนี่ยครับ Jabra Elite ห้าใช่ไหมครับใช่ครับ Elite ห้า ดีครับ
โอ้เลือกถูกตัวซะด้วยนะเราอ่ะ
ถูกต้องเลยตามงบเลย
โอ้
ไม่ไม่ตามนะเกินด้วย
สรุปแล้วเราเราเลือกตัวไหนเอ่ย
ผมน่าจะเป็น สี่สิบ เอ็กซ์
สี่สิบ เอ็กซ์
สี่สิบ เอ็กซ์ ด้วยเหตุผลข้อแรกว่าอีกสองตัวเกินงบไปหลายพันแล้ว
แต่ว่าเรามีเรามี ห้าสิบ เอ็กซ์ อยู่
ใช่ใช่
ที่บ้านแล้วมันต่างกันยังไงครับ สี่สิบ เอ็กซ์ กับ ห้าสิบ เอ็กซ์ ของเรา
เอาเอาจริงๆถ้าเทียบกันผมว่า ไม่ไม่ได้ต่างกัน
เชิญเชิญผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้ผมไม่ชัวร์นะนี่จากจากคนที่ใช้มานานแต่ว่าถ้าถ้าเรื่องเบสชัดผมว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ชัดกว่า
ชัดกว่าแต่เหมือน Technica ตอนที่ผมลองฟังอ่ะมันจะเป็น feel เหมือนว่าตัวยิ่งแพงอ่ะพี่เสียงยิ่งความเที่ยงตรงความแฟลตของมันจะแบบชัดเจนกว่าอย่างเงี้ยอย่างผมลองฟัง
มันจะคมขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่
ผม
อย่างตอนผมลองฟังอย่างเงี้ยเทียบกับตัว เจ็ดสิบ เอ็กซ์ อย่างเงี้ย เจ็ดสิบ เอ็กซ์ ก็คือแบบแม่งแฟลตเลยแล้วแบบเบสนี่ก็พอได้ยินเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แบบถ้าเป็นสายเอาไว้ฟังเพลงด้วยอาจจะไม่ได้ชอบเพราะเสียงมันจะค่อนข้างแห้งนิดนึง
ทีนี้ในงบ สามพัน เนี่ยพอจะมีแบบ full size ตัวไหนบ้างไหมพี่ที่พี่พอจะแนะนำได้
ผมแนะนำเป็นตัว แปดสองศูนย์ เอ็น ดี Plus นะครับผมตอนนี้มันเป็นได้ แอล แด ซี ได้อะไรด้วยผมว่าคุ้มมากๆเลย
โอเคนี่คือตัวที่สันได้ลองฟังมาเนาะซันก็เลือกมาแล้วหนึ่งตัวมีมียี่ห้อไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมลูกพี่
น่าจะชอบ SoundPEAts นะฮะ
SoundPEats มีไหมพี่ที่นี่ที่นี่มีไหม
SoundPeats มีครับ
โอ้มี SoundPeats ด้วยโอเคมีมีรองไหม
มีครับมีให้ลองเนี่ยครับ SoundPeats
นี่นี่โอ้ยนี่โหอยากให้มาลองเลยว่ะ
งบประมาณพันหนึ่ง
อ่าห้าร้อยถึงหนึ่งพัน
อ่าห้าร้อยหนึ่งพันก็คือถ้าแนะนำตอนนี้ก็คือจะมีตัวมินิครับผมเก้าร้อยเก้าสิบบาท
มินิเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่าเป็น in-ear ครับผม
ไหนวะ
ให้ดู
ดูหน่อยพี่
อ่า
อ่านี่นี่เป็นแบบทรงก้านๆบัดๆลูกพี่ใช่ถ้าถ้าก้านใบก็จะไอสเลดเม็ดขี้ตา
ก้านไอใบเสลดเม็ดขี้ตาลูก
มีไหมพี่มีอีกไหมครับ
มีอีกทีเป็น SoundPEats Max ผมหก หกเก้าเก้าอยู่
อยู่ข้างในอ่าโอเคเดี๋ยวพาไปดูพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะ
แต่ตัวแต่ตัวนี้จริงๆก็คือจะเป็นสาย budget จริงๆมีแนะนำต่อครับผมถ้าเกิดแบบในงบพันหนึ่งผมมี คิว ซี วาย
อ่ามี คิว ซี วาย ด้วย
ที สิบสาม เอ เอ็น ซี ตัวนี้จะได้ เอ เอ็น ซี มาด้วยนะครับในราคาแค่แบบแปดร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ยสนใจเปล่าใครใครมา
ผมว่าตัวนี้ใหม่ดีกว่า
แล้วถ้าถ้าฟังเพลงล่ะครับ
ครับผมแต่ถ้าฟังเพลงผมว่ามินิครับ
ดีกว่าเยอะไหมครับ
ใช่ครับมินิเขาได้เบสเยอะกว่าเลย
งั้นผมว่าเอา SoundPEats ดีกว่า
อ่า SoundPeats อ่าโอเคได้ได้ไม่ต้องไปตัดเสียงรบกวนเนาะเอาฟังสนุกดีกว่าเนาะเบิ่มเบิ่มเนาะเราอ่ะเราเบิ่มเบิ่มเนาะงบ สองพัน พี่
ครับผม
ช่วยแนะนำให้หน่อยบวกลบได้นิดหน่อย
ได้ครับ
โอเคเอาแบบเราเราบอกโจทย์เข้าไปเลยว่าเราอยากได้แบบไหน
ผมผมว่าหูฟังผมต้องการแบบ noise cancelling ดีๆ แล้วก็ปกติผมไม่ได้ฟังเพลงแบบเบสหนักมาก
ผมก็ชอบแนะนำเป็นตัวนี้ Edifier เอ็น บี สอง Pro ตัวนี้นะครับผมว่ามี เอ เอ็น ซี แล้วก็ไมค์มันก็ดีด้วย แล้วก็เสียงก็ดี
ไม่เชื่อแต่ว่านิดนึงนะพี่ ถ้าเป็นผมผมจะเอาไอ้เหี้ยนี่
ใช่ใช่พี่ผมผมเล็งตัวเดียวกันเพราะว่าผมจำได้ว่ารอบที่แล้วผมมา อันนี้แม่งเด่นสุดเลย
เออ
เข้าใจครับผมแบบว่าคือตัวนี้ถ้าเกิดเอาจริงๆอะครับผมคือตัวเนี้ยมันเน้นเล่นเกมเป็นหลัก แล้วก็เน้นเน้นเรื่องดีไซน์
ครับ
ครับผมแต่ถ้าเกิดเน้นเอาไปใช้งานจริงผมใช้ตัวนี้มากกว่าเพราะว่าจริง
เดี๋ยวลองฟังไปหมดเลยดีกว่า
ในเรื่องของ เอ เอ็น ซี เรื่องของไมค์ตัวนี้ผมว่าชนะขาด
A few moments later.
ผมว่านะ ผมแพ้ทางตัวนี้
คือทางสาวสวย
แพ้ทางสาวสวยเลย ตัวนี้สวยที่สุด <laughs> เท่สุด เด่นสุด แล้วแบบเอ่อการเปิดการอะไรอย่างนี้มันมันมันดูดี เปิดแบบ โอ้โห โอ้โห
เปิดมาก็ซื้อแล้ว
เปิดมา เออ แบบว่าไปงานกงงานเกมอะไรแอคแอคสาวใส่แบบนั่ง
จะเป็นไหวเกมจ๋า โอเค หลังจากที่เรารอมาประมาณ ห้า นาทีนะครับ ตอนนี้พี่เขาก็ใส่เคสใส่ฟิล์มให้เราเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างครับพี่ ติดยากไหมครับ
ตัวนี้ค่อนข้างง่าย
ค่อนข้างง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ หลักๆเลยก็แค่เคลียร์ฝุ่นให้เรียบร้อย แล้วก็รีดลงไป
อืม
แค่นั้น
แล้วก็อบ ยู วี โอเค มาเดี๋ยวลองลองดูนิดนึงอันนี้เราใส่เคสไปแล้วด้วยนะครับ ก็คือเป็นเคสพลาสมานะครับของ ยู เอ จี แต่ว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยผมมาซื้อเคสเมดไปแล้ว ซื้อ Pelican ไปแล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่ สาม แล้วที่มาซื้อจากร้าน สี่สองห้า ดีกรีนะครับอ่าเฮ้ย สแกนนิ้วได้ ไม่ต้องเพิ่มใหม่ด้วย feeling มันคือกระจกเลยป่ะครับ
เอ่อจะคล้ายๆ
คล้ายๆกระจกเนอะ
พออบลงไปก็จะคล้ายๆ มันก็จะแข็งขึ้นอีกระดับ
อืมอืม
ทำให้สแกนนิ้วได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
เอ่อไม่เป็นรอยง่าย
อืม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว anti finger ด้วยค่ะจะไม่มีสะสมลายนิ้วมือของเรา
อื ม feeling คล้ายคล้ายกระจกมากเลยนะอ่ะโอเคตะเกียผมนิดนึง อันนี้ติดเสร็จแล้ว เพราะไม่ได้ติดยากอะไรแต่ว่าผมเพิ่งเห็นเขามีโปรหน้าร้านด้วยหยิบมาเลยนะเขาไม่เห็นเขาบอกว่าเคสฟิล์มหน้าจอเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อเป็นคู่เขาจะลดตัวแพงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ตะเกียผมซื้อคู่เลยนะ อันนี้คือไม่รู้นะครับ อันนี้บอกก่อนไม่ใช่แบบรายการคอนเทนต์อะไรนะ เพราะว่ามาซื้อเองนะครับไอเนี่ย สองพัน กว่าบาทปะอันนี้กี่พันนะครับ
ตัวฟิล์มจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบ แสดงว่าที่ลด สิบเปอร์เซ็นต์คือลดตัวเคส
ใช่
สองพันสองร้อย ก็ลดไป สองร้อยยี่สิบ
ใช่
เจ็ดเคเหมือนซื้อเหมือนซื้อเคสแล้วได้ฟิล์มฟรีอะครับ นี่เขามีโปรโมชั่นอยู่เฉพาะ เอส ยี่สิบสาม Series นะ มีวันหมดไหม ยังไม่มีวันหมด
โปรโมชั่นยังมีอยู่เลย
อ่ะยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ มาติดได้มาติดได้ใครใช้ เอ ยี่สิบสาม Series อยู่นะ อันนี้ซื้อเองติดเองเพิ่งเห็นว่ามีโปรเอง <laughs> เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วของทีมงานของเรามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
ครับอีกสามตัวเดี๋ยว เขาเอาออกมาให้
ครับผมอุ้ยอันนี้อันนี้ของใครวะ ของซันเหรอ
อ่า
อุ้ยเอากลับบ้านฮะ เริ่มเสียดายเงินแล้วตอนนี้ <laughs> ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราแบบเรามาสั่งออเดอร์อย่างเงี้ยครับพี่ที่หน้าร้านนานไหมครับ
ไม่นานครับผมเพราะว่าเราก็สามารถเช็คสต็อกผ่านตัวอ่าเว็บไซต์ ซึ่งเราจะมีสต็อกในนี้ของเราแยกเลย หรือถ้าลูกค้าสะดวกสั่งเป็นออนไลน์ เราก็จะมีทางเว็บไซต์ สี่สองห้า ดีกรีเหมือนกันพร้อมกับเช็คสถานะว่ามีสินค้าไหมพร้อมจะส่งไหมครับผมอันนี้
อืม คือผมอะเคยซื้อของจากร้านสี่สองห้าดีกรีเรารีบใช้มากเพราะว่าจะต้องบินแล้ว
อ่าครับผม
ประเด็นคือเขามีบริการนะครับในกรุงเทพส่งด่วนไปด้วย
ใช่ครับผม
เจ็ดเคโคตรเอาเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้วกัน บริการทุกระดับประทับใจ ซื้อเถอะครับ ร้านอื่นแน่ร้านนี้สิ อ่ะเดี๋ยวสรุปรวบยอดก่อนนะครับ Audio Technica ของใคร
นี่ครับ
ของซันนะครับตัวนี้งบเท่าไหร่นะ
สามพัน
สามพัน นะครับตัว Edifier ดับเบิลยู แปดสองศูนย์ เอ็น บี ของตากล้อง
ใช่
นะครับของ Naughty นั่นเองนะครับเป็นตัว แปดสองศูนย์ เอ็น บี Plus ด้วยนะเอาใหม่ล่าสุดด้วยนะ
ใช่
ถ้าใหม่ล่าสัตว์จะเป็นยังไง
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นโอ้โหยี่ห้อ Devialet Gemini นะครับ
ครับ
แพงสุดเลยนะมึงอ่ะ ตัวนี้ลดราคาจากหมื่นกว่าบาทนะครับเหลือประมาณ หกพันเก้าร้อย
ครับ
คุ้มมากนะครับเพราะเป็นหูฟังแบบแบรนด์แบบโคตร high-end จากฝรั่งเศสของใครครับ
นี่
ของผมครับ
ผมชื่ออะไรครับ
มาร์คครับ
มาร์คครับ ขัดกับหน้าตามากเลยอ่ะส่วนสุดท้ายของใครเอ่ย
ของผมครับผม
สุดท้ายแล้วแบงค์เลือกเป็น
Jabra
ส่วนคนที่เปลี่ยนก็มีคนหนึ่งก็คือน็อตเนาะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัว full size ด้วยเพราะรู้สึกว่าตัวกล่องมันเล็กไปก็เลยอยากได้กล่องใหญ่
ตามขนาด
ตามขนาด
อ๋อ
ขนาดตัวขนาดตัวอ่าโอเค ให้พี่เขาสรุปบิลมาให้ดูแล้วกันว่าเท่าไหร่นะครับและนี่คือเราเสียตังค์เองนะโอเคอ่ะเท่าไหร่ครับพี่
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาอยู่ก็แวบขึ้นมา
แวบขึ้นมาเลยทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบสาม บาทห้าสิบสอง
เฮ้ยทำไม
สตางค์
ทำไมถูกจังอะ
ก็มีโปรลดด้วยนะ
เอามีโปรลดด้วยนะครับนี่เขามีโปรลดอยู่หน้าร้านนะครับเท่ถ้า
ใช่
iPhone ก็ลดเหมือนกัน Android ก็ลดเหมือนกันหูฟังเองก็มีโปรลดอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
แต่เกียตอนที่ผมนั่งคิดอยู่เล่นๆนะผมกะไว้ว่าตรงเนี้ยจะต้องมีอยู่ประมาณสักสองหมื่น
อืม
สรุปคือ
หมื่นหกพันห้าสิบสาม บาท ห้าสิบสอง สตางค์เท่านั้นเอง
ที่นี่เขารับจำนำโทรศัพท์
ไม่
โอเคโอเคได้ครับได้เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เสร็จสับเลยเนาะน่าจะประมาณนี้สำหรับการพาทีมงานมาเลือกซื้อหูฟังที่ร้าน สี่สองห้า Degree หรือว่า สี่สองห้า Audio นะครับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่อยู่ที่บ้านนะครับอยากจะเล่นหูฟังเหมือนพวกเราหรือว่าซื้อหูฟังมาใช้นะครับก็แนะนำไปที่หน้าเว็บไซต์ของเขาง่ายที่สุดเลยนะครับหรือว่าใครที่สะดวกแชทนะครับก็ ไลน์ แอดก็ได้นะครับหรือจะเป็น Facebook ของเขาก็ได้เช่นเดียวกัน สี่สองห้า Audio เนี่ยมีแฟนเพจแยกโดยเฉพาะเลยนะครับจาก สี่สองห้า Degree โดยทั่วไปนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปถามราคาโปรโมชั่น สินค้าสต็อก หรือว่าถ้าไม่ชัวร์เรื่องสเปค หรือว่าเรื่อง character เสียงนะครับก็สามารถถามพี่ๆแอดมินเข้าไปในนั้นก็ได้ หรือเข้าไปดูได้นะครับใน YouTube ของ สี่สองห้า Degree หรือว่า สี่สองห้า Audio นะครับเขาจะมีรีวิวของพี่ๆที่มาเป็น assistant ให้เรานี่แหละนะครับอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับคนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับอยากจะมานะครับก็ง่ายๆครับเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสี่นะครับนั่ง บี ที เอส มาง่ายสุดครับขับรถมารถติดนะครับก็ขึ้นมาชั้น สี่ ลองฟังได้หมดเลยนะครับจะฟังยี่ห้อที่เราชอบก่อนก็ได้ หรือจะฟังงบที่เรามีหรือจะ in-ear จะ earbud จะไร้สายบลูทูธลำโพงมาฮงมาเฮาแล้วแต่พี่เลยนะครับร้านเขามีให้ลองเลือกฟังเยอะมากๆนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณสี่สองห้า Degree นะครับที่ให้เรามาเล่นที่ร้านของเขานะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับใครอยากซื้อหูฟังอยากซื้อเคสอยากซื้อฟิล์มดีๆมาได้ที่นี่กูยกมือค้างนานนะเนี่ย
รับมนเลย
รับมนแล้วกัน โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ